พระราชสีปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบจอบตเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก
พระราชสีปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ทั้งเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี
โอทอปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ทั้งเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี
โอทอปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นพดลสังวานเพชรนะครับจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับผมก็มาเข้าร่วมโครงการ ในอำเภอพระพุทธบาทนะครับนะครับจากการที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้นะครับก็ประเด็นแรกเลยคือเข้าใจมากขึ้นจากที่อยู่ในแวดวงวิชาการนะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของ วิชาการเป็นหลักหรืองานวิจัยนะครับแล้วก็จะมีบางบางส่วนที่ได้เข้าลงลงไปพัฒนาร่วมกับชุมชนในงานวิจัยบ้างนะครับแต่ว่าพอมาเข้าร่วมโครงการตรงนี้ครับประเด็นแรกเลยคือจากพระราชดำรัสของของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าครับก็คือเข้าใจเข้าถึงแล้วก็ถึงจะพัฒนาได้นะครับประเด็นแรกเลยคือก็คือผมเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของบริบทในในชุมชนในบริบทของแต่ละอำเภอครับว่ามันมีประเด็นปัญหาแล้วก็ กระบวนการในการที่จะทำงานตรงนี้ครับมันจะต้องดำเนินการยังไงบ้างพอเข้าใจแล้วนะครับผมคิดว่า จะนำประสบการณ์ตรงนี้ครับเข้าไปปรับใช้ในกระบวนการทางวิชาการที่จะทำให้เราเข้าใจ มากขึ้นครับในเรื่องของกระบวนการต่างๆแล้วก็จะ ผมคิดว่าน่าจะนำไปพัฒนาในบริบทของวิชาการที่จะเอามาบูรณาการกับงานของชุมชนได้ครับผม
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ทั้งเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี
โอทอปขายดิบขายดี
เพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง
จบไปแล้วนะคะสำหรับโครงการบ้านไร่พ้นจนจากอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด อุทัยธานีค่ะ
ในการ present สมบูรณ์ครบถ้วนครับไม่มีอะไรต้องติเลยครับสามารถตอบโจทย์จังหวัดอุทัยธานีและอำเภอบ้านไร่ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย พระราชสีปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา แผ่นดินท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดี กินดีเรื่อยมา